มาซอปปิ้งฮานเขมนกันต่อเนาะ mm hmm. มีหมักมีน้อยอีกมีสดนะจ๊ะต้มเอาเป็นใจเอาอย่างอยู่อันย่ะ้มพักมีครบนอนแบบอ,อึพักคาดต้มเส้นอ้องัวคุณมาทำงานอยู่ในยอดม,อยมีทุกยอดอันนี้ยอดผักใส่ผักใส่แนวใหญ่นะจ๊ะ นี่บอนกับมีนี่ให้มัดแก้มบอนนี่เนาะนี่ใบบอนนะจ๊ะมีครบอื้อักขมขมเผาขมใหญ่อันนี้ยอดผักมันกินกับน้ำแซ่บเยเอ,อยะแยะผักกระดาสดดอกลนมาแล้วมีครบ พักแว้นก็ะมีเนาะพักขาออพักหอมพักโปพักเหม็นนี่ครบนะจ๊ะอันนี้ยอดดอกแค่นุ๋ยยังไงนะจ๊ะเจ๋อแยะนี่พักหวานบ้านก็ะมีนี่หวานบ้านยอดตำนินก็ะมี ผักตังโอ้ก็มีนี่ครบผักบุ้งต,ติวกระโดนขาข้าวคั่วข้าวต้มถูกจะมีครบอยากระซื้อกินเอานะจ๊ะบางหมักบางขุดนี่ เอ,เอ็ดตอนปลายเยอะแยะมีครบอยากกินอย่างก็ซื้อกินเอานุชซะหมักน้ำนมนี่นวยละหกดอนปลายน้ำนมใยเติบโอ้เกียงใหญ่คมบกลำใยก็มี กอบน้ำกระมีมอกม่วงน้อยส้มๆสมกระมีเห้หมหาหนะห่านวยห่าดอนปลายออกจากคอสโก้ผัวส่วนมัาหลอกมาจักซิลซ์อ,อีกอย่างผัวว่า,าเออมาซื้อกันหลอกาแล้วะจ๊จุกกระรว์โอ้โหนี่อันนี้ก็แซ่บเอาไปยำพักนางเลิศพักอีเลิศกระมีเอาอย่างอัเนี้ยซีดอนปลาย เยอะแยะเอ๊ะวบกมีนสองน้อยซีดอนปลายนะจ๊ะนี่ขวบพ้่ยกมีเผาแล้วหกดอนสองเก้าหนึปีมีครบหมักตตน ตูนเปียงละสองดอนปลายราคาต่ำเปียงน้อยเปียงใหญ่อุ้ยกินมอปลาซิวน้อยเลยนุ๊กผักซีราวสองดอนปลายจักที่ยากเนี่ยขอชวนมาหลอกน้ำไมสดกบมี้ำไมหวานเจ็ดดอนปลาย นอโบรซดก็มีเปลือกหัวเปลือกปอกมากพงุงมีครับมะพร้าวอันไหนอืมย,ยังอยู่กินไม่ทันเลยกบเพรารสซีดอนไปอ้อยเยอะ ที่โซนอาหารในห้องเพราะว่าของเต็มบ้านละขับจิบประเทศนะคะ oh <my> ล,ลาบก็บมีตำบักหุงข้าวเดียวสปริงโลพันยอสดขวัวมีข้าวปุ้นก็มีโอ้มือนันกินข้าวปุ้นน้ำไก่แซ่แบแซบอันนี้เขียวหวานซิปตอนกินได้สองคนได้สองขวยเต็มแซ่บได้ไหมทอดกุ้ง โคบของหวานหนึ่งเผือกหนึ่งมันสารีหมอกแกงอื้มเป็นตาแซ่บางนี้สับสสขนมสั้นส,สันสมซัมเลยขนมสั้นรสของหวานไล่หูไล่ตาตอนนี้โอ้เซ็บแซ่บข้าวต้มเบียดก,กับนี้นี่มาซาวดอนออร์ซ่าดอนข้าวต้มโอหยกไอเยะข้าวต้มมัดมีโคบ ซัมดอนโ,อโซนอาหารอะไรนี้นะโซนเป็ดโซนหมูแม่กินเต็มบ้านมูสิกินอย่างละตอนนี้ยัางพวันได้อย่างจับกระ,กะยางนี่โอ้มีหมูกรอบพร้อมอู้บุยากกว่านี่เขาเปียกหมูกรอบม,มาซื้อหมูกรอบสิสองตอนจบมีเป็ดหมูปินนะจ๊ะ,ะดูค่ะคอหมูพะโล้ ไม่ครบนุ่นใส่น้อยใส่ใหญ่หมูทอดป่าเอีเทีทอดป่าตัวละหกเจดดันอีนไปทอดพ่อมาต้องขิวเงินตัวละหกเจ็ดดอนแปดอนเก้อน,นๆๆๆๆยังก็ได้อย่างเธอไอไอไอยอย่างห่ังไอหมูกกอบอยู่นี่ก็มีนี้ข้าวอะไรบรขับยาหมูกอมกกีสองตอนจบเพราะักัน, <laughs> นกอันนั้น คณะหมูกรอบลาดข้าวเจ้าจบสองตอนนี้จบแลบ้วบอนเฮ็ดเอาเฮ็ดเอาเฮ็ดแซ่บก่อนอีแล้ว <ś <ś